ก่อนที่จะมีการรัฐประหารในวันนั้นเนี่ยผมได้ถูกผู้นำเหล่าทัพในขณะนั้นเชิญตัวผมไปในฐานะที่เป็นตัวแทนของรัฐบาล ได้มีการพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมบอกว่าเพื่อความสงบเรียบร้อยขอให้รัฐบาลลาออก ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปว่ารัฐบาลลาออกไม่ได้ เพราะถ้ารัฐบาลลาออกนั่นก็หมายความว่ารัฐบาลทำผิดกฎหมาย ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้รัฐบาลต้องอยู่รักษาการ จะปล่อยให้ประเทศว่างไม่มีรัฐบาลไม่ได้ รัฐบาลต้องอยู่รักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ แต่คำตอบของผมคงไม่เป็นตามเป้าหมายที่พลเอกประยุทธ์ต้องการ พลเอกประยุทธ์เลยถามผมอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงจะยอมลาออกไหม ผมตอบว่าลาออกไม่ได้ครับ พลเอกประยุทธ์จึงบอกว่างั้นผมขอยึดอำนาจการปกครองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังจากพลเอกประยุทธ์ประกาศยึดอำนาจก็มีกลุ่มทหารในเครื่องแบบพร้อมกับอาวุธครบมือนะครับกรูกันเข้ามาควบคุมตัวผมเอาปืนจี้ผมและจับคณะพรรคเพื่อไทยทุกคน ที่ถูกหลอกให้ไปร่วมประชุมด้วย ก่อนจะควบคุมตัวแล้วก็แยกย้ายเอาไปปักกักขังไว้ในค่ายทหารหลายแห่ง ผมและพวกอีกสี่คนถูกคุมเข้ม คือมัดมือปิดตา นำขึ้นรถตู้และนำไปกักขังที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี จากวันนั้นถึงวันนี้ตั้งแต่วันที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจทำรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่กดดันรัฐบาลเพื่อไทยกระทำผิดกฎหมายไม่สำเร็จ เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ได้ละเมิดหลักนิติธรรมตั้งแต่วันแรกที่มีการยึดอำนาจ หลังจากนั้น พลเอกประยุทธ์ก็ได้ออกคำสั่งและประกาศอีกเป็นจำนวนมากใช้บังคับผิดกฎหมายที่ทำลายหลักนิติธรรม ทำลายกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลใช้กฎหมายบ้านเมืองให้เป็นเครื่องมือทำลายล้างบุคคลที่คิดต่างจากรัฐบาล โดยเฉพาะกับการประท้วงของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความล้มเหลวในการจัดการโรคระบาดที่ผิดพลาดและจากวิกฤต